อ๋อจะถามว่าอาจารย์สั่งงานเยอะทำไงดีครับ ผมว่าคำถามเนี้ยทุกคนอยากรู้ ของเก่ายังทำไม่เสร็จของใหม่ครับ
อาจารย์สั่งการบ้านเยอะ
แต่
คำถามคือมันเป็นอาจารย์คนเดิมไหมล่ะหรือเป็นคนใหม่
คนเดิม
คนเดิมๆเลยเหรอ โอ้คนเดิมๆคนไหนจะชี้ได้ไหม
ตั้งแต่ตัว ไม่เอาดีกว่า
<laughs> หรืออาจารย์สามารถยกมือได้ไหม เราสั่งงานเยอะจริงหรือเปล่า คือบางทีมันต้องดูบางทีเนี่ยคนที่หนึ่งวิชาแรกสั่ง คนที่สองเข้ามาก็สั่งคนที่สามเข้ามาก็สั่งคนที่สี่เข้ามาก็สั่ง คืออาจารย์ทุกคนเขาไม่ได้คุยกันไงว่างานมันเยอะหรืองานมันน้อยเขาก็สั่งไปตามเหตุตามปัจจัยในรายวิชาของเขาบางทีเราในฐานะเด็กก็ต้องเข้าใจในความเป็นอาจารย์ว่าเขาก็ต้องสั่งงานเพราะเขาต้องการให้เราทบทวนบทเรียนเพื่อให้เราเนี่ยจดจำและท่องจำได้เราจำไว้วิชาเนี่ยสมัยเราอาจารย์เป็นนักเรียนนะอาจารย์ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันคือรู้สึกมันงานเยอะเกินไปมันแน่นมันไม่มีเวลาทำงานแต่วันหนึ่งพอเราโตขึ้นเนี่ยไอ้งานตัวเนี้ยที่เราไปลงมือทำจริงๆหรือลงมือภาคปฏิบัติเนี่ยเฮ้ยมันมีความจำเป็นในการทบทวนอย่างอาจารย์ศึกษาพระไตรปิฎกหรือศึกษาหลักคำสอนเนี่ยอาจารย์ก็จะมานั่งปฏิบัติตามแล้วว่ามันได้หรือไม่ได้ทีนี้เวลาปฏิบัติเนี่ยมันจริงจังไงมันต้องขวนขวายในการใช้เวลาในการภาวนาหรือการปฏิบัติจริงเนี่ยนานมากนั่นคือการบ้านเลยนะทำยังไงให้สำเร็จตรงนี้ยิ่งใช้เวลามากเท่าไหร่ยิ่งสำเร็จได้เร็วเท่านั้นเราก็เลยรู้สึกว่าว่ะการลงมือปฏิบัติในเชิงวิชาการจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญอย่างกรณีของการทำการบ้านเนี่ยหรืองานที่เขาสั่งมาเนี่ยมันมีความสำคัญต่อการเขาเรียกนะมีความสำคัญต่อการเข้าใจในบทเรียนนั้นหรือเป็นการทบทวนตำรับตำราหรือทบทวนหลักการเรียนการสอนในขณะนั้น มันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเยอะแต่เราก็ลืมไปว่าเวลาเรามันก็เหลือเยอะนะเราลืมในตรงนี้ไปเด็กนักเรียนเนี่ยไม่ได้มีความขวนขวายในการหาเงินหาทองถูกต้องป่ะเรามีเวลาเหลือแต่ให้เวลาเหลือของเราเนี่ยเราอยากเอาไปเที่ยวเล่นเนี่ยเราอยากเอาไปเล่นเกมเราอยากเอาไปนอนดูหนังฟังเพลงแบบสบายๆเราก็เลยรู้สึกว่าเวลาเราน้อยเวลาในการให้ความสุขกับตัวเองมันน้อยลงเพราะต้องเอาเวลามาทำงานทำการบ้านมากขึ้นแทนความเป็นจริงเนี่ย ถ้าแบ่งเวลาแบบเป็นกลางจริงๆนะงานมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกมันพอประมาณแต่ในมุมมองของเด็กอาจจะมองว่ามันเยอะแต่เข้าใจได้บางทีมันก็เยอะเกินไปจริงๆวิธีการจัดการทำยังไงคงต้องจัดการที่ตัวเองคงไปจัดการอาจารย์ไม่ได้ไม่งั้นเกรดเฉลี่ยตอนแรกที่จะเยอะก็อาจจะน้อยลงได้นะเพราะนั้นอย่าพยายามไปจัดการที่ครูอาจารย์มึงแก้เขาไม่ได้หรอกมึงแก้ตัวเองง่ายกว่าอย่าไปเที่ยวแก้ครูบาอาจารย์ให้แก้ที่ตัวเราเองด้วยการพยายามตั้งใจในการจัดแจงเวลาของตัวเองให้เป็น รู้จักแบ่งเวลาให้เป็นแบ่งเวลาให้ชัดแต่พวกเรามันติดนิสัยดินพอกหางหมูอ่ะเด็กนักเรียนทุกคนมันเป็นไปเพราะว่ามันไม่มีการฝึกระเบียบวินัยอีกอย่างหนึ่งคนก็ไม่ค่อยฝึกระเบียบวินัยเราคนเป็นครูเป็นอาจารย์สมัยนี้ก็สอนแต่ว่าอย่าทำดินพอกหางหมูนะแต่ไม่เคยจัดการตารางเวลาให้เด็กเลยบางทีคนเป็นครูอาจารย์เนี่ยก็ต้องลงไปดูเด็กนักเรียนในเรื่องนี้ด้วยนะสอนการใช้ชีวิตเขาว่าการจัดตารางเวลาในแต่ละวันของเขาเนี่ยในการบริหารจัดการงานที่เราให้เขาเนี่ยเราต้องบริหารจัดการงานให้เขายังไงเราอย่าลืมว่าเด็กนักเรียนเนี่ยบางทีเขายังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอในการจัดสรรปันส่วนเวลาของตัวเองดังนั้นคนเป็นครูเป็นอาจารย์เนี่ยควรลงไปดูแลตรงนี้หน่อยไปไถ่ถามเขาทำทันไหมทำไหวไหมก็อาจจะต้องตั้งคำถามตัวนี้ขึ้นมาด้วยว่าเด็กทำไหวไหมมีการบ้านรายวิชาอื่นเพิ่มเติมไหมเราควรจะโยกไปหรือขยายเวลาเพิ่มในการส่งการบ้านได้ไหมแต่ถ้าทำทุกอย่างแล้วเราต้องสอนเขาว่าไอ้คำว่าดินพอกหางหมูเนี่ยเราดีแต่พูดกับเขาว่าอย่าปล่อยให้เป็นดินพอกหางหมูแต่เราเคยสอนวิธีการเขาไหมว่าทำยังไงดินจะไม่พอกหางหมูทำยังไงงานจะไม่สะสมทำยังไงไม่ใช่ไปปั่นงานตอนใกล้จะส่งเราต้องรู้จักบริหารจัดการตัวนี้ บริหารจัดการตัวนี้อาจารย์มีหน้าที่ในการสอนลูกศิษย์ลูกศิษย์มีหน้าที่ในการบริหารจัดการตามที่อาจารย์สอนแล้วการบริหารจัดการในการบ้านหรือการงานต่างๆเนี่ยมันจะได้เข้ารูปเข้ารอยได้ดังนั้นตัวเนี้ยมันต้องแก้ร่วมกันแบบบูรณาการคือเด็กนักเรียนก็ต้องปรับตัวครูก็ต้องหาวิธีแนวร่วมในการสอนเด็กให้เขาเรียกว่าอะไรจัดการบริหารเวลาของตนเองในการทำการบ้านให้เหมาะสมอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันต้องคุยกันพอเวลาไม่คุยกันเด็กก็จะแอนตี้กับการสั่งงานแล้วรู้สึกไม่พอใจก็เก็บกดเด็กเก็บกดก็ไม่อยากเรียนหนังสือไม่อยากส่งการบ้านก็เป็นไปให้เกิดการอะไรทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินเรียกว่าเสียนิสัยหรือหมดระเบียบวินัยในตัวเองไปเพราะ เด็กปัจจุบันรู้ไหมเป็นโรคอะไรมากขึ้นอาจารย์ไปมหาลัยเนี่ยเจอเด็กที่มีสภาวะทางจิตอยู่2กรณีที่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับตั้งแต่เด็กม.ปลายยันมหาลัยเขาวิจัยออกมาเลยอาจารย์ไปทุกที่เหมือนกันหมด1คือโรคซึมเศร้า2สิ้นความยินดีคำว่าสิ้นความยินดีคือให้การบ้านมาทำไม่ทันทำไม่ทันก็ไม่ทันกูโดนตีก็โดนตีโดนหักคะแนนก็โดนหักคะแนนคือไม่สนใจอะไรแล้วจะเป็นยังไงก็ได้จะเรียนก็เรียนไม่เรียนก็ไม่เรียนนี่เรียกว่าภาวะความสิ้นยินดีเกิดจากการอะไรเกิดจากการกดดันซ้ำๆในสังคมที่ตัวเองอยู่เป็นประจำทุกวัน ดังนั้นครูกับอาจารย์ และก็นักเด็กนักเรียนเนี่ยต้องมาประชุมกันเนืองนิดคุยกันในห้องของตัวเองอ่ะครูที่ปรึกษาก็ต้องคุยกันบ้านเยอะไหมไม่ใช่ครูที่ปรึกษาเข้าไปคุยก็คุยอะไรไม่รู้หรือปล่อยเด็กนักเรียนไปเวลาคาบว่างไปซะต้องเอาเวลามานั่งคุยกับนักเรียนจริงๆบุคลากรในโรงเรียนเนี่ยครูอาจารย์เนี่ยควรได้รับการอบรมวิธีการดูแลเด็กแบบใกล้ชิดมีครูที่ปรึกษาแล้วเนี่ยตอนเช้ามาต้องถามเด็กแล้วการบ้านทำทันไหมมีอะไรไหมแล้วครูเนี่ยครูที่ปรึกษาต้องเป็นทางสายกลางให้เด็กด้วยการรับเรื่องของเด็กเนี่ยไปคุยกับอาจารย์ในรายวิชาต่างๆเพราะมีหน้าที่ในการเป็นที่ปรึกษาและต้องเคลียร์ปัญหาให้กับเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนก็มีหน้าที่ในการพูดความในใจของเด็กออกมาพูดว่าเรามีปัญหาเรื่องอะไรบ้างติดปัญหาเรื่องไหนมากเกินไปน้อยเกินไปบอกกับครูที่ปรึกษาให้เข้าใจจะได้ไปคุยปรับกันระหว่างครูอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยให้มันเข้ากันได้พอดีพอดี เนี่ยถ้าในองค์กรใดบริหารจัดการด้วยการสมัครสมานสามัคคีมีการประชุมกันเนืองนิดรับปัญหากันอย่างเนืองนิดองค์กรนั้นจะมีความสุขจะมีความสมัครสมานสามัคคีเด็กจะไม่เก็บกดครูบาอาจารย์ก็จะไม่หัวเสียกับเด็กที่ทำผิดบ่อยๆซ้ำๆเพราะอะไรเพราะเราเคลียร์ปัญหากันอยู่ตลอดเวลาถ้าแก้ปัญหาตัวนี้ได้องค์กรจะมีความสุขมากเด็กนักเรียนก็จะพัฒนาไปเป็นจากเยาวชนที่ดีเนี่ยจะไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ในอนาคตตัวครูบาอาจารย์เองก็จะลดความกดดันในการสอนนักเรียนลดความกดดันในการทะเลาะเบาะแว้งกับนักเรียนเนี่ยได้มากขึ้นหรือลดความเป็นตัวเองลดความโกรธอย่างเงี้ยในการสอนได้มากขึ้นถ้าทำแบบนี้ได้จะดีเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นหน้าที่คืออาจจะต้องไปคุยกันในองค์กรภาพรวมเพื่อปรับใหม่ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ฝากทั้งอาจารย์ด้วยแล้วก็ฝากทั้งนักเรียนด้วย